โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีไฮไลท์เกม VALORANT ที่ผมได้เล่นกับ rank Platinum rank Gold ครับผมกับเพื่อนผมนั่นเองนะผม ก็บอกได้เลยว่า ตึงมากๆครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นระดับ rank นี้ครับผมมันโคตรตึงเลย นะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ ที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้ บอกว่าผมเก่งผมโหดอะไรผมตึงอะไรครับผมก็ อาจจะมีบางช็อตที่ อาจจะเป็น ประมาณนี้
เป็นบอลยิงสแกนขึ้นนี่ฮะ ขึ้นไปด้านบน
Revealing area.
ไปดูเงี้ยอยู่เงี้ยเกมอยู่ทางขวาเนี่ย ขวา
ไม่
<laughs>
ไม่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 ติด
ขวาขวาขวา เฮ้ย ขวาขวาเจมขวา
หลังหลังเออ
ตรงนี้
สวย ยังโหดสัตว์
Really by my good a lot, a lot. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby, egg roll, rolling up the payroll.
ไอ้เหี้ยยิงคมๆแต่บอก เดินมาบอกว่าใจกูแม่งเด้งออกไปแล้วไอ้เหี้ย
กูตั้งใจสาวนั้นเลยแหละจริงๆแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ
โอ้โหไอ้เหี้ย Reyna มาช่วยตรงนี้ดิ
น้ำพวกเวียดนามมันปาดดีปาดดีวะ
เฮ้ยคือผมอะถ้าผมไปเตะจริง
บีหรือเปล่า
คือถ้าผมไปเตะก็แบบอาร์เจนตินาไม่ได้แชมป์บอลโลก
บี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 
That's done.
ฮิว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแฟง heaven อ่ะ heaven เราอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โดนยิง
heaven เราเหรอ
Spike planted.
เฮ้ยอะไรอ่ะถึงได้ไงอ่ะ
เอ้าไอ้อาร์โดนยิงยังไงวะ
ในทะลุ smoke ตรง market
ลีโอนาร์โด จากังเฮีย
Finished.
ไอ้เหี้ยแถบ Killjoy มันสูงขนาดนั้นเลยไงแม่เย็ดเลย
เฮ้ยเชี่ยเจอเวียดนามในเกมนี้ ไอสัตว์บอลวันนี้ เคลียร์กูในเกมไอสัตว์จะบอกเลยว่าเวียดนามกลางมากส่วนที่
นอกตัว
เปลี่ยน50เปลี่ยน50
เดี๋ยวแมนเดี๋ยวแมนเดี๋ยวแมนพี่เอา smoke เลยเอา smoke เลย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ยไม่เอาให้ได้ต่อให้ได้
หวย
สละ
เฮ้ยใกล้นะ อยู่นี่
โอ้ย Reyna 120ไอ้เหี้ย
Revealing area.
มันขึ้นแค่
ตามมาตามมา เฮ้ย Killjoy 101แล้วก็บิม95 Killjoy 200บิม95นะ
Spike planted.
สไนตัวเลนเป็นเลยพี่สไนตัวเลนเป็นเลย
เฮ้ยซ้ายมือมีตัวเจมซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยบิมโลบิมโลนะเจมบิมโลนะ
โอ้โหเหี้ยปิดประตูเลยเหี้ย
Last player standing.
สวยอ่ะสวย
Killjoy 101 Killjoy 101
เจมไปเลยเจมไปตาย
ตายต้องตายต้องตายไม่งั้นไม่งั้นต้องตาย
เจมเจมไปตาย
ไม่เข้าระเบิดตายเข้าระเบิดตาย
วิ่งวิ่งวิ่งไปตัดก็ได้สักตัวนึงพี่
ตายแต่เลยเออ นี่เลยตรงนี้เลยเฮียบอกให้ ยังไงมันก็ต้องหันมา
เหี้ยกดผิด สัตว์
เงียบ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 ฝั่งนี้เงียบเลย
กูเนี่ยมันแข็งวะไอ้เหี้ย
แม่เย็ด
Take flight.
ปิดมา พี่โฟผมเลย
120
สมองพี่
120น้อง นั่นแหละขวาสุด
โอ้โห
Spike down B.
ข้างหน้าตัวนึง หน้าบีตัวนึง
ขวาไม่
บีสองตัวเลยหน้าบีสองตัว กันแล้ว
เจ็บหลงประตู
ซ้าย
Spike planted.
อยู่ไหนอยู่ไหนปิงปิง ปิง
Last player standing.
ไม่เห็นน่ะน่าอยู่ตรงสวิตช์ตัวนึง
ซ้ายกับเลน
โอ้ย195เหี้ยเฮ้ย139ไอ้สัส
เจมบอลยิงสแกนขึ้นนี่ฮะ ขึ้นไปด้านบน
เหี้ยหนัง
Revealing area.
เอนะเอนะ
โอ้โหแม่
Reyna ดิ้ง Reyna ดิ้ง Reyna ดิ้ง Reyna ดิ้งฟังกู Reyna ดิ้ง
You should run. Spike planted.
แล้วกูสวนด้วยกูบอกให้
มีบอทหน้านะ
Reyna ดิ้งเด้อ Reyna ดิ้งเด้อ
One enemy remaining.
อยู่ไหนพี่
ตามอุ้ยอยู่เจนอยู่เจนโดนล็อกเลยโดนล็อกเลย เฮ้ยจะหนีสัตว์
มาโก้คนนึง
หาปืนเลยเพื่อนเจมส์
There.
โอ้ยปืนโปรดกู
โฟกกูโฟก
ได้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 
Thanks.
Oh, no, you don't deserve my invention.
โอ้ยไอ้เหี้ยมือเป็นเหี้ยอะไรวิบจัดพี่อาร์ได้พี่สวย
Shut down.
โอ้ยแม่ง
มิด
ไม่เยอะไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย
ตัวสองตัว เราเทไปเอ
เจมระวังขวาแล้วจะมีหนึ่งตัว
ไม่
อยู่
เข้าเอแล้วเข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
พอบีดนะจะโลปะ
อยู่อันนี้นะอยู่นี่
เปิดพี่อาร์ต
โอ้ยเอ้ยนึกแล้วนึกแล้วนึกแล้ว
Spike planted.
เพื่อนได้เลยนะต้องเลยเชื่อเลยนะได้ ได้ขนาดนั้นเลยพี่ได้นะค่อยๆค่อย
อยู่ข้างล่างตึงตัวนะเจม
Revealing area.
สวยสแกนสวยเดินไปเลยอยู่ข้างล่าง
Last player standing.
ยิงเลยเลย ไม่ยิงให้ด้วยนะ
One enemy remaining.
เสิร์ฟให้เลยสัตว์ เมติเมติ
เย็ดโอ้โห57
30 seconds left.
เพื่อนใจเย็นนะพี่นะผม
มาแม่งวางแม่งวางแม่งวางวิ่งไวแล้วแม่งวางวิ่งไวแล้ว เจอบอกกูแน่เจอบอกกูแน่มึงตายเพราะบอกกูแน่กูบอกให้ บอกเลยใช่ไหม
พี่ได้ปะ
One enemy remaining.
19เอ้ย10วิ10วิ10วิแล้วนะ10วิแล้วนะ
Spike down B. 10 seconds left.
นั่นเดินไปมิดเดินไปมิด
ยังไงไม่ทันยังไงก็ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
หาปืนหาปืนหาปืน
Thrifty.
Enemy spotted. All I need is spare parts.
อยู่นี่
โอ้สตันโคตรนานเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบีสกิลเลยมีสกิล
แล้วรู้ด้วยนะว่ากูเล่นเอาตรงนี้ที่สตันมา
Shut down.
Spike down A.
อยู่ไหนวะ
ลองประตูดูได้ยัง
Scanning ahead.
สบายเราสบายเราสบายเรา
ลองตาเฮเว่นไอ้สัสจะเอ๋
Reloading.
ฮะตกใจขึ้นไปแล้ว เราลองไม่ลองไม่ลองลองหนักกันอยู่กัน เอาพี่เอา ยันเดอร์ยันเดอร์
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วไอ้เหี้ยมัวแต่เล็งซ้ายเล็งขวาอยู่
ที่มันเอากูไป
30 seconds left.
เหี้ยแม่กูรอดได้ไงวะ
เฮ้ย120คือจอ120สิบผ่านละ
เหี้ยเอ้ย
120คือจอ120คือจอ เข้ามาไอ้ตัว17วิ17วิพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่รอเล่นกับเพื่อนรอเล่น
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่
Last player standing. 10 seconds left.
มันแพ้ละเดินเลยเดินเลยเดินเลยมันไม่มีเวลาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เอ้ยเอา
เฮ้ยอัพเก็บอัพเก็บอัพข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยตรงศพ Killjoy ตีนมึง เออ
มาละกำลังมากำลังมามันน่าจะแล้ว
หน้าเย็ดยิงได้เหี้ยมากเลยหน้าหี ตอนแรกจะกดอันตีแหละกลัวมันได้ยิน
Scanning ahead.
ลองแอบหลังเจนนะ
บินเมียนติกดหลอกกดหลอกทีนึงกดหลอกทีนึงกดหลอกทีนึง
สตันถูกทุกที่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอา
ข้างใต้มี
สวยสวย
ข้างใต้ตาย ข้างนอก
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
Last player
คุยยิงอย่างนี้ไปกูเลิกเล่นแล้ว
Revealing area.
เยอะเยอะเอเยอะเอเยอะเอเยอะ Reyna 30Reyna ฮิว Reyna ฮิวแล้วก็ บีด31เฮ้ยต้องเล่นในสายคนหนึ่งอ่ะต้องเล่นในสายคนหนึ่งอ่ะเข้าสายแล้ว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  เลนเมนติดเลย กำลังเข้ากำลังเข้า
My ult is ready. I am the hunter.
ใต้ตีนกูเหรอ
เป็นให้เป็นให้เป็นให้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคสวยเปอร์เซ็นต์ติ
One enemy remaining.
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทานได้ปะทานได้ปะ
อยู่เจนมั้ง
ไอ้เจนเล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้
ออกห้าออกห้าออกห้า
เจนแล้วล่ะ
ไม่ได้สวยได้สวย
สวยเว้ย กด E ไปหนึ่งที
Not ready yet.
เมนตัวหนึ่ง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 เลนเมนเลนเมนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปะ
กูเยี่ยมละไปกูไปกู
เมติกูเมติเดี๋ยวเล่นติรีเทคได้
โดนบีนั่นตีอ่ะบีบีแปดสามบีแปดสาม
โอ้โหเหี้ยขึ้นโอ้
Spike planted.
ครับสวยบีบีโลนะบีโลนะ สวย
หลังตู้หลังตู้ตัวนึงหลังตู้ตัวนึงหลังตู้เลย
One enemy remaining.
สวย ตัวท้ายลงตัวท้ายลงตัวท้ายลง น่าจะ under น่าจะ under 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 สวยพี่ฮัท
หมดแม็กเลยได้
Molly. Launching smoke. Reloading.
Turret out.
Revealing area.
ยังไม่ตัวถึงยังไม่มีตัวถึง
เฮ้ย mid mid มี mid มี
เฮ้ยมึงสแกนแม่นยังวะ
เฮ้ยลองเดินไป mid นะลองเดินไป mid
รอต่อไหม สวย เล่นเฮ้ยหลังมา
ไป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 เราก่อนเราก่อน
ผมตายนะผมตายนะผมตายนะ
Die.
จะไป A ปะ
ไปเอเลยไปเอเลย
เมติเ
เมื่อกี้โดดโคตรเออเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กูโทษ
น่าจะบีสองน่าจะบีสอง คือจอน่าจะอยู่บีวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เออใช่ ไปต่อได้ไปต่อได้
Scanning ahead.
สองเลยสองเลยสองเลย
ตรงไหนสอง
เนี่ยให้เว้นเลยให้เว้นเอ้ยเฮ้ยได้พี่ตอบกันได้พี่ตอบกันได้
ยื้อเวลานะ
เจมส์ยื้อเวลาให้เพื่อนหน่อย
One enemy remaining.
มีตัว
งอมันเลยเหรอ
พี่เต้นสวยเอ้ยเกือบโลนะจะโลเท่าไหร่
ยอดธนูไปยิงเขาเลยเหรอ
Last player standing.
เฮียสัตว์ไม่น่าสเปรย์
เมื่อกี้มันไม่โดน shock dart หรอเมื่อกี้ shock dart เต็มๆเลยนะ
เออเต็มข้อเลย
เออเท่าไหร่นะพี่เจมเมื่อกี้30
60แล้ว
ปืนหักมาเนี่ยเฮีย
เอ้ากูอยู่ข้างหูหรือยังไงวะ
เดินมาติดไฟกูไอ้เหี้ย
สามตัวอยู่เนี่ย
กลับไหมมัน rotate ไปไว
พูดอะไรไปเลยดักนี้ให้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 ไปเลยไปเลยไปเลยพี่อย่าเล่นตรงนี้สามคนดิชิบหายแล้วน่ากลัวสัสต้องมีคนช่วยพี่อาร์ต้องมี smoke ต้องมี smoke
ไปซ้ายแล้วซ้ายเคลียร์
โอ้
ไม่เคลียร์บางที่พี่อาร์เดี๋ยวเพิ่ง
กูได้
เป็นแม่
Enemy spotted A.
เฮ้ยพี่เดินไปนี่เลยเดินไปนี่เลยเดินไปนี่เลยเฮ้ยไม่ใช่เดินไปซ้ายอย่างนั้นสวย
ตรงนี้ตัวนึง
เฮ้ยมาเก็ตมาเก็ตตัวมาเก็ตตัว
ตรงนี้ตรงนั้น
โลว่ะไอ้แม่
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้าบีดหายไปไหนวะไอ้เต่าผ่านมาได้ไงวะ
เออมึงเดินมายังไงอ่ะ
One enemy remaining.
ไปบีเลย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 วิ่งเลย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 
จะเปลี่ยนปืนได้
10 seconds left.
กูจะวาง
ไปดูเงี้ยอยู่เงี้ยแหละเกมอยู่ทางขวาเนี่ยขวา
ไม่ติ
ขวาเฮ้ย
บิด
ขวาเจมขวา
ล้างเออ
ตรงนี้
สวยยังโหดสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งออกแนวเหมือนไอ้ตุ้ยเลยว่ะเต๋า
แล้วเสร็จแล้วนะ
ชิบหายกูจะช่วยเทรดยังไงกูไม่กล้า
สวยสวยตัว
บิมอยู่นี่บิมอยู่ที่ขวาไป
ได้ สวยพี่ฟุ๊ก
เฮ้ยบินตัวนึงมีตัวนึง Reyna อยู่ไหน
Our spike carrier is dead.
เย็ดแม่เหม่อไอ้สัตว์
Spike down mid.
Mid
ไปเจมไปวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยพี่ฟุ๊กเคลียร์พี่ฟุ๊กเคลียร์อยู่พี่ฟุ๊กเคลียร์อยู่
เอ้ยถือปืนถือปืน
เดี๋ยวกูหลอก
กูวางบอลเลยวางบอลเลยวางบอลเลย
วางบอล
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใจเย็นถือปืนถือปืนถือปืน
อยู่กับ
One enemy remaining.
อีกตัว
อย่าเล่น under อย่าเล่น under มันมีเตะ
กดไอ้นี่เราไปเลย
Revealing area.
เออนั่นแหละปาดักไว้
ลองไฟนะลองไฟนะพี่ฟุ๊กลองไฟนะพี่ฟุ๊กใช้กล้องพี่ฟุ๊กใช้กล้องใช้กล้องเลยกล่องข้างหลังพี่อาชิตเลยไม่งั้นโดนแฟง
เออไม่ใช่เอาตัวเอาหลังชิดซ้ายซ้ายเอาตัวเข้าซ้ายเออ
ไอ้บิม save มัน save แล้วหนีออกมา
ตาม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 เลยให้มัน save
ว่าไอ้โผล่แถวไอ้เจมส์วะ
เป็นเงียบเงียบไอ้พวกไอ้จับกูเงียบทั้งนั้นเลย
น่าอยู่หลังซ้ายเลยน่าอยู่หลังซ้าย บีดอ่ะ
เฮ้ยมันชาร์จต่อมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ
หัวไอ้เจมเพื่อนกระสุน
เจนะพี่เจ
เจมมีเจมส่องเลยส่องแล้วยิงเลย
สองไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่สองมาเจ
ทางเข้า
พี่
มันเดินไปมันเดินไปมันเดินไป
Last player standing.
โอ้ไอ้เหี้ย
Spike down mid.
ตาอันติตัวเองแม่เย็ด Killjoy อยู่ Killjoy อยู่ทาง A อ่ะถ้าได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงไปอยู่นะ
ใช่ใช่ได้ยินเสียงไปได้ยินเสียงไป เลยได้
ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย
เลยหน้าก่อนเลยหน้าก่อน
อ้าว
One enemy remaining.
สวย มี E นะมี E นะ
เอ้ยบ้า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 
I have the spike.
12นัดเข้า
30 seconds left.
เข้าไหนดีวะ
บีเลยบีเลยบีเลยจีจีแล้วแม่ง
จีเฮียอะไรฝั่งนู้นก็คมไหมแม่เย็ดอ้อม A ป่ะ
คือจอยไม่มีติคือจอยไม่มีติเนี่ยแล้วแบบมันไม่ได้เข้าเราเลยแพ้เลย
แพนแม่งตรงนี้แหละแพนแม่งตรงนี้แหละ
เฮ้ยยังไงมันก็เดินไปแต่ก็เล่น back site เล่น back site เล่น back site
เอาหมดว่ะ
ไม่ไรไม่ไรพี่ต่อเล่น back site safe safe สุด safe สุด
ปล่อยต่อแม่งเล่นไปเลย
เออถ้าบอกคือจอย
ช่วยต่อฟังเสียงเขาละ
หลังมา
น้ำป่วย
ได้อยู่แล้ว
มัน save แล้วมัน save แล้ว
save ลงมันรอทางขวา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 ไปแล้วใช้ขวาเลย
รอเอ้ยฟังเสียงขวาโดดลงก็ได้นะให้เต่าเล็งนี่แหละชนะแล้ว
หลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุด
ยอมเหรอ
โอจิน่าจะจี
ไม่หลุดแล้วน่ะปิงนิ่งงั้นน่ะหลุดแล้วน่ะ
เออหลุดแล้ว
Attackers win.
ตุ่มได้ถูกเวลาจริงเลยเฮีย
ขอบคุณครับ ต้นโหดเชี่ยเกมนี้พี่เต่าไม่
ฮะ
เออโคตรแบก
เมม
ดีอ้าว มาก็ได้เลยพี่เอ้า